Are hunting us, but I
พระเอกกล้ามโต Mark Wahlberg ผู้ที่เพิ่งจะมารับหน้าที่แสดงนำในหนังหุ่นรบเอเลี่ยนแปลงร่าง Transformers ภาคล่าสุดลำดับที่ 4 อย่าง Transformers Age of Extinction Request ขอเลือกนางเอกที่จะมาประกบคู่กับเขาในภาค 5 ตอนต่อไปด้วยตัวเอง โดยบอกว่าเขาอยากจะร่วมงานกับนางเอกคนสวยจากแดนมังกรอย่าง Li Bingbing ที่ร่วมแสดงในบทเล็กๆ ตั้งแต่ ภาค 4 ที่
I am the biggest fan of
กำลังจะเข้าฉาย แต่งานนี้ไมเคิลเบย์ผู้กำกับเผยว่า
Transformers.
ในภาคต่อ
Why did you go to show the movie?
ที่ 5 คาแรคเตอร์ของ Li Bingbing นั้น อาจจะได้เลื่อน
It should be I go.
ขั้นเป็นคนรักของ Mark Wahlberg ซึ่งทางตัวของฝ่ายหญิงเองตอบแบบไม่ลังเลเลยว่ายินดีที่จะร่วมงานโกอินเตอร์ประกบพระเอกฮอลลีวูดและผู้กำกับคนดังอีกครั้งในภาคต่อที่
That was a very, famous.
5 ของหนัง Transformers อย่างแน่นอนแม้จะต้องรับบทหนักขึ้นกว่าเดิมก็ตาม ทั้งนี้ภาคต่อที่ 4 อย่าง Transformers Age of Extinction มีกำหนดจะเข้าฉายชนโรงในสหรัฐอเมริกาวันที่ 27 มิถุนายนนี้ ส่วนในบ้านเราได้ชมก่อนในวันที่ 26 มิถุนายน ส่วนภาคต่อที่ 5 เราจะได้เห็น Li Bingbing รับบทเป็นคนรักของพระเอก Mark Wahlberg ได้สวีทแค่ไหน ต้องรอติดตามปี 2016 นั่นค่ะ